โครงงาน IS เครื่องบีบอัดขวดพลาสติกจากท่อ PVC เสนอ คุณครูสุมาลี วงหอม จัดทำโดย นาย Rattaphum สะพานทอง นายไพรัตน์กันหามี นางสาวชยานันท์สารติ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง จุดประสงค์ออกแบบเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนส่งเสริมให้ชุมชนมีแนวทางในการกำจัดขยะพลาสติกลดต้นทุนในการขนส่ง แรงบันดาลใจขวดพลาสติกเป็นขยะที่ใช้พื้นที่มากหากบีบอัดให้เล็กลงจะเพิ่มพื้นที่ในการทิ้ง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับลดพื้นที่ในการจัดเก็บขยะและเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งขวดพลาสติก วิธีทำ หนึ่ง ตัดท่อ PVC ขนาด สาม นิ้วให้เป็นช่องที่ใส่ขวดพลาสติกได้ สอง ติดท่อที่ตัดไว้กับแผ่นไม้สี่เหลี่ยม สาม สวมท่อ สาม นิ้วลด สอง นิ้วลงไป สี่ นำข้อต่อต่อกับท่อ PVC ขนาด หนึ่ง นิ้วให้เป็นด้ามจับแล้วใส่ลงไป ห้า ทดลองใช้บีบอัดขวดพลาสติก หก ขั้นตอนเชิงวิศวกรรม หนึ่ง ระบุปัญหาขยะขวดพลาสติกจำนวนมากจัดเก็บยากและยากต่อการรีไซเคิล สอง รวบรวมข้อมูลศึกษารูปแบบเครื่องบีบอัดแรงกดที่เหมาะสมและวัสดุที่ใช้ สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาออกแบบเครื่องที่แข็งแรงใช้งานง่ายใช้ระบบคันโยก สี่ วางแผนดำเนินการคัดเลือกวัสดุและกำหนดขั้นตอนการผลิต ห้า ทดสอบและประเมินผลทดสอบประสิทธิภาพและปรับปรุงหากบีบอัดไม่ได้ผลดีพอ หก นำเสนอวิธีแก้ปัญหาเผยแพร่การใช้งานพัฒนาต่อเพื่อให้ชุมชนและธุรกิจรีไซเคิลนำไปใช้ Stream S Science วิทยาศาสตร์เศร้าศึกษาคุณสมบัติของพลาสติกแต่ละประเภทและแรงที่ใช้ในการบีบอัดเพื่อให้ขวดลดขนาดได้มากที่สุด T เทคโนโลยี เทคโนโลยีเศร้าใช้เทคโนโลยีกลไกคันโยกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบีบอัดขวด E Engineering วิศวกรรมเศร้าเลือกท่อที่แข็งแรงใช้งานง่ายและปลอดภัย A Art ศิลปะเศร้าออกแบบรูปลักษณ์ของเครื่องให้สวยงามใช้งานสะดวกและเหมาะกับทุกกลุ่มผู้ใช้ M Math คณิตศาสตร์เศร้าคำนวณแรงกดที่เหมาะสมขนาดเครื่องและปริมาณขวดที่สามารถบีบอัดได้ต่อครั้ง บี ซี จี Model Bioeconomy ส่งเสริมการรีไซเคิลขวดพลาสติกเพื่อลดการใช้ทรัพยากรใหม่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Circular Economy ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกโดยบีบอัดให้ขนส่งและรีไซเคิลได้ง่ายขึ้น Green Economy ลดการเผาขยะและมลพิษช่วยให้กระบวนการจัดการขยะมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ว วิชาชีพออกแบบและสร้างเครื่องบีบอัดขวดพลาสติกเพื่อลดขยะและเพิ่มประสิทธิภาพการรีไซเคิล วิชาชีวิต ส่งเสริมจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมลดขยะล้นเมืองและสนับสนุนการจัดการขยะอย่างยั่งยืน วิชาการ ศึกษาหลักการบีบอัดวัสดุที่เหมาะสมทดลองการทำงานและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ